เอามื้อนี้จะอันเนาะ
ถือว่าไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ว่าไปไปเฮ็ดเวียกช่วยหัวหน้าเพิ่นเนาะ อันนี้ก็กำลังเดินทางพี่น้อง เดินทางสิไปทางบ้านเซกะมานเนาะ ไปกับทีมงานหลายๆคนเนาะสิบเอ็ดคน แม่นบ่สิบสองคนเนาะเออสิบสองคนเนาะ อันนี้ก็หากฮอดบ้านอ่าใสสะอาดเนาะ มีหมู่คู่หลายๆคนนะก็ทีมทีมงานหลายๆคนนี่แหละเนาะ เนาะอ่า นะ อันนี้มีแต่ผู้บ่าวหล่อๆเด้อเนาะโสดหลายๆคนอยู่นี่เป็นต้นท่านี้เนาะ ว่า นี่ก็รถใหญ่เขาเจ้าเนาะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะนี่อันกับผู้สาวโอ้ผู้สาวงามเนาะผู้สาวเนาะ สุดยอดเลย วันนี้ถือว่าเป็นมื้อโอกาสดีที่สุดอ่ากับบรรยากาศสดๆพี่น้อง
แบบนี้แจกใจอะ
อันนี้ก็ห้านแบบห้านขายย่อยอีซังเนาะนี่ห้านนี้เนาะ นี่ก็บ่อนจำหน่ายเบียร์เบียร์ลาวนี่แหละเขตจำหน่ายเนาะถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในแขวง AttaPue ของพวกเราเนาะ ก็ ใกล้สิฮอดอันใกล้สิฮอดธนาคารการค้าต่างประเทศ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ยังอีกประมาณเนาะ จักเม็ดเชียวยังประมาณจักเม็ด
บ่ได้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 
ได้ประมาณ สองสามเม็ดนี่แหละ นี่ก็อันนี้สำนักงานใหญ่ก็ของแขวง AttaPue เนาะนี่
เอาไม่ได้บอลนะพอไว้สั่ง
อันนี้ อันนี้ก็ทีมทีมงานเนี่ย
ไม่ได้พอไว้สั่ง
แม่นบ่
ไม่ได้พอไว้สั่ง
อันนี้ก็ที่ทีมงานนั่นเองเนาะ ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้เนาะ เอออันนี้เออนี่ก็คนรอคนรอพิเศษเนาะ
ลูกเรียก
เบิ่งแนะ
โอเคสิว่าอะไรเนาะ
แนะนำที่แต่ละ เนาะแนะนำแต่ละคนชื่อนะ
อันนี้ก็ชื่อตาจอยเนาะชื่อตาจอยเออ
อันนี้น้องสายโอเคสมบูรณ์เนาะ
เออมาใหม่มื้อนี้เนาะหรือว่าหรือว่าเป็นเป็นอ่าเป็นเด็กอ่าเป็นเด็กสร้างใหม่หั่นนะ มา
ทางทางทางในเดียวคนรอ
นี่ก็คือธนาคารเอ่อธนาคารการค้าต่างประเทศเนาะ
AttaPue เนาะนี่
ของแขวง AttaPue เฮานี่แหละ เล่นมุก
อันนี้ป้อมตำรวจนะ
อันนี้อันนี้มันมันจะฮอดป้อมตำรวจแล้วเนาะ นี่ก็ป้อมตำรวจของเฮาเนาะ นี่ก็ฮอดทางหลวงแล้วเนาะ นี่ธนาคารธนาคารการค้าต่างประเทศ นี่เนาะ
เอาฟ้องที่
อันนี้ก็กะลารถใหญ่เขาเขาเจ้าอันนั้นจะมาล้างรถล้างช่างอยู่นี่เนาะ
แม่บ้านเนี่ยวะ ไอ้บอล
นั่นแหละแบบห้องน้องบอก
โอ้กับบรรยากาศสดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าหนาวพอสมควรมื้อนี้เนาะ
เอาเบาคนรอมันเคย
โอ้ผู้สาวผู้สาวบ่แม่นเมียเขาเมียเขาคิดถึง
ไม่เคยมาเกิด
แม่นทางนี้บอกจอย
ทางนี้มันจะ
นี่ละเพื่อน
แหมมันสิฮอดเฮือนแล้วเนาะนี่เนาะ แหม ฮอดจุดเป้าหมายแล้ว
เอาเป็นยอดเพื่อนตัวนี้ บ่จอยเพื่อนตัวนี้บ่เนี่ย
โยกอะไรแล้วสองคน
นี่ก็เฮือนพักเงินสอนมีไส้เนาะ นี่ก็ ทางเข้าเฮือนพักเนาะ นี่ก็ร้านขายยา นี่ก็สิฮอดแถวเขตหลักสาม
คุณน่ะมันขับมันหนึ่งหนึ่งสมอน
โอ้แสงเดือน โอ้สาว AttaPue หลายเนาะ AttaPue ยะเอ้ยขายคำและไก่หั่นนะ
ไปความพัฒนามีสองคน
อ่ะถือว่ามื้อนี้ก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะ เพราะว่ามันอ่าฮอดเวลา เวลาการสิเฮ็ดเวียกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
หาคนมาต้อง